มีเครื่องเลยเนาะ ก็มีตะไคร้มีพริกเนาะแล้วก็มีกระเทียมมีข่าเนาะมีข้าวเบือด้วยนี่ ใส่เข้าไป เนาะ เดี๋ยวตำเลย ตอนนี้ไอ้เครื่องที่ตำมันพอได้แล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะตักนี่เลย ตักปรุงเลยนะ ผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ชอบ ใส่มันหอมๆนัวๆ ใส่ ประมาณนี้พอเดี๋ยวมันเค็ม เนาะ นี่ เครื่องก็จะประมาณนี้เพื่อน มีใบมะกรูดด้วยนะดับคาว มันก็จะมี เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะ สามเกลอ เนาะนี่ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่าหมกปลาซิวเราจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยว ซื้อใบตองมาจากร้านไทย นี่ใบตองกล้วยเนาะ นี่ ใช้ไม้ ขัดเอา นี่ ได้แล้ว ห่อหมกปลาซิวเนาะ นี่หมกปลาได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยว เราจะไอ้นี่เลยเนาะเดี๋ยวเราจะแกะไอ้ใส่จาน เดี๋ยวเราจะจิ้มกับข้าวเหนียวเนาะ หมกปลาได้แล้ว หมกใส่ใบตองกล้วย หอมมากเลยอ่ะ โอ้ย ควันอายออกเอาร้อน นี่ไง